กดติดตามช่อง The Star เก้าห้าสี่ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอดาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิก ขอต้อนรับสู่ The Star เก้าห้าสี่ Channel เปิดดวงกับหมอดาวนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดดวงความรักให้กับชาวราศีพิจิกในเดือนตุลาคมนี้ รักที่คุณต้องรู้นะคะ ดวงชะตาความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ดาวที่มีอิทธิพลต่อทางด้านความรักภาพรวมของคุณนะ ชาวราศีพิจิกนะคะ คุณได้รับอิทธิพลของดาวพฤหัสนะ เสน่ห์แรงมีคนเข้ามาเยอะ คนรักค่อนข้างที่จะเอาใจใส่ดูแล take care คุณเป็นอย่างดีนะคะ คนโสดเจอคนเข้ามาแอบชอบนะ ชาวราศีพิจิก โอ้ ส่วนคนมีคู่ความสัมพันธ์คุณแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น นั่นเองนะคะ ภาพรวมดีมากเลยนะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ วันนี้หมอดาวจะใช้ไพ่ยิปซีในการเปิดดวงชะตาความรักให้กับ ชาวราศีพิจิกในเดือนตุลาคมนะคะ การอ่านดวงแบบนี้เป็นการอ่านแบบภาพรวมไม่ใช่ดวงเฉพาะเจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ขอให้ชาว ราศีพิจิก ชาวลัคนาพิจิกทุกๆท่านนะคะ รับพลังงานด้านดี รับพลังงานด้านบวกนะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัว เช็คดวงความรักเป็นการส่วนตัวคุณสามารถสแกน คิว อาร์ Code แอดไลน์ ไอ ดี ตามรายละเอียดที่ขึ้นไว้ให้นี่ได้เลยนะคะ หรือท่านใดอยากจะสนับสนุนช่องคุณสามารถกดปุ่ม Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับหมอดาว หรือเข้าไปดูในรายละเอียดในการสนับสนุนช่องได้เช่นเดียวกันนะคะ ต้องขอขอบพระคุณทุกท่าน ล่วงหน้าเลยนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาว ราศีพิจิก ชาวลัคนาพิจิกทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ขอบารมีแห่งองค์พ่อพิฆเนศ องค์ปู่ฤาษีร้อยแปด องค์ปู่ฤาษีนารอด องค์พระยาพิเภกโหราจารย์ อาจารย์พาเมล่าคอแมนสมิธ ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอบูชา ขออนุภาพวิชาดวงชะตาไพ่ยิปซี ขอญาณสว่างให้ดวงชัดเจน ขออนุญาตเปิดดวงชะตาของชาวราศี พิจิกในเดือนตุลาคมนี้ ดวงชะตาความรักได้อย่างแม่นยำ สิ่งใดที่เป็นคุณงามความดีขอให้สำเร็จสมหวัง สิ่งใดที่เป็นเคราะห์ภัยขอให้สลายหายสิ้น ขอให้มีคำตอบ มีทางออกและคำแนะนำที่ดีให้กับชาวพิจิกด้วยนะคะ สาธุ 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 เราจะมาดูดวงความรักของคุณนะคะ ชาวพิจิก ตัวตนของคุณเป็นอย่างไร อ่า แล้วเขาคนนั้นเป็นยังไง เขาคิดอย่างไร ไหนมาดูสิคะ ดวงชะตาของคุณเป็นอย่างไรคะ ชาวพิจิก ไหนดูสิคะ ตัวตนคุณ The Fool เลยเห็นไหม เสน่ห์แรง เป็นไปตามดวงดาวเลยนะคะ The Fool อ่ะ เป็นคนเสน่ห์แรง เป็นคน friendly มีคนชอบเยอะ มีคนสนใจเยอะนะคะ คุณอาจจะมีใครมาแอบชอบคุณโดยไม่รู้ตัวด้วยความที่คุณเป็นแบบ friendly อ่ะ อิสระ ร่าเริง สดใส นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เอ่อ ไม่ปิดกั้นตัวเองนะคะ เป็นคนเปิดเผย สนุกสนาน ชอบพูดคุยนะคะ หรือว่าออกงานปาร์ตี้สังสรรค์เยอะก็ได้ในช่วงเดือนนี้นะคะ ชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนตุลาคุณอาจจะได้ไปพบ พบเจอเพื่อนฝูง ไปพบปะงานสังสรรค์ ไปรวมตัวไปงานวันเกิดเพื่อน ไปงานแต่งงานบุญงานบวชได้หมดนะคะ The Fool เนี่ย คุณอาจจะเดินทางเยอะด้วยนะ ในเดือนนี้คุณอาจจะเดินทางเยอะนะคะ ได้ไปพบเจอพบปะผู้คนมากหน้าหลายตา เลยเป็นอะไรที่แบบว่าช่วงนี้มีเสน่ห์มาก มีเสน่ห์ในความเป็นตัวของตัวเองอ่ะ เออ นะคะ มีเสน่ห์ดึงดูดโดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัว ด้วยความที่แบบเป็นตัวของตัวเองสนุกสนานสดใสนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ in trend เป็นคนที่แบบว่าดูสดใสดู active ตลอดเวลานะคะ ในลักษณะที่แบบว่ากล้าบ้าบิ่นความกล้าของคุณน่ะ เออ มันเป็นอะไรที่แบบว่าคนชอบนะ ชาวพิจิกนะคะ The Fool นะ มีเสน่ห์ โอ้ น่าหลงไหล ตามดวงดาวเลยนะ ชาวพิจิกนะคะ ไพ่ใบต่อมา Four Pentacles เป็นคนที่เป็นตัวของตัวเองนะคะ เป็นคนที่เป็นตัวของตัวเอง เป็นคนรักตัวเอง เป็นคนดูแลตัวเองดีนะ ชาวพิจิกนะคะ คุณอาจจะใส่ใจในเรื่องของตัวเอง ดูแลสุขภาพเสื้อผ้าหน้าผม ความเป็นตัวของตัวเอง บุคลิกลักษณะนะคะ คุณมีความเป็นตัวตนสูงมากนะคะ self confidence สูงมาก แล้วก็คุณค่อนข้างที่จะเวลาคุณชอบใครอย่างเงี้ย คุณก็จะแบบว่าหึงหวงเขานะ ชาวพิจิกนะคะ หึงแรงอะไรแรงเนี่ย เออ แต่ใครอย่ามาหึงคุณนะไม่ได้ เออ แต่คุณนะชอบเขา คุณจะหวงเขา คุณจะห้ามอย่างนั้นอย่างนี้เขาอะนะ แต่ถ้าเขามาห้ามคุณเนี่ยไม่ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณน่ะเป็นตัวของตัวเองไง คุณไม่ชอบอยู่กฎ ไม่ชอบอยู่ในกฎในระเบียบนะคะ ใครจะมาแบบมาบอกอย่างนั้นอย่างเงี้ยเนี่ย คุณ คุณไม่ทำ คุณจะเป็นตัวของตัวเอง คุณอยากทำอะไรคุณจะทำ แต่ถ้าคุณรักใคร คุณชอบใคร คุณจะหวงเขา คุณจะมี ขีดเส้นกำกับให้เขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อ่ะเออนะคะพิจิก อืมมันเป็นลักษณะแบบนั้นถ้าคุณชอบใครคุณจะหึงจะหวง แต่ถ้าเขาอย่ามาหึงมาหวงคุณนะไม่ได้คุณก็จะบอกว่าไม่มีอะไรคุณก็จะเป็นตัวของตัวเองก้าวไม่เท้า ชาวพิจิกอาจจะมีการเดินทางมากนะในเดือนตุลาคมนะคะมีการเดินทางไปนั่นมานี่นะคะรวมถึงอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานนะหรือมีความ ไม่เข้าใจกันอะไรกับคู่ครองคนรักได้นะคะก้าวไม่เท้ามีปัญหาเหนื่อยอกเหนื่อยใจ เออความไม่เข้าใจกันอะไรกันแต่คุณก็ไม่ได้ ไม่ได้อะไรมากมายนะคะหรือบางคนอาจจะจบจากความรักมาอะไรมานะคะแต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรที่แบบคุณจะ คุณจะหยุดอยู่ตรงนั้นเออคุณยังคงออกเดินทางต่อนั่นเองนะคะก้าวไม่เท้าอกหักแต่ก็ไม่กลัว เจ็บช้ำน้ำใจในเรื่องของความรักมาก็ไม่กลัวยังคงเดินหน้าต่อ นะ ไพ่ใบต่อมา The Lover ดูสิเห็นไหมคะตรงกับมุมมองของดวงดาวเลยนะชาวพิจิกนะคะคุณเป็นคนเจ้าเสน่ห์มากๆหรือตัวของคุณเองเนี่ยก็แบบว่าแทงกั๊กก็ได้ นะคะ คือแบบหว่านเสน่ห์ก็ได้นะ The Lover เออนะคะมีใครพูดคุยอยู่แล้วแต่ก็อาจจะยังไม่ชัดเจนเออนะคะยัง แบบเปิดโอกาสให้กับตัวเองอยู่เปิดโอกาสให้กับ ความรักความสัมพันธ์อยู่นะคะเพราะว่าคุณมองว่าคุณเลือกได้นะ ชาวราศีพิจิกคุณยังเป็นคนที่เลือกได้ The Lover เนี่ยแต่แต่ มันจะมีคนคนหนึ่งที่คุณแบบก็แอบชอบเขาอยู่เต็มที่เหมือนกันนะคะแอบคลิกกับคนคนนั้นเหมือนกัน The Lover อะนะคะหลงเสน่ห์เขาเหมือนกันเขาก็หลงเสน่ห์คุณคุณก็หลงเสน่ห์เขานะ ชาวราศีพิจิกนะคะ The Lover นะโอ้โหเสน่ห์คุณค่อนข้างที่จะ รุนแรงในเดือนนี้นะ นะคะมีคนมา ชอบพอคุณมากกว่าหนึ่งคนนะ นะคะ The Tower อะ ชาวราศีพิจิกมันอาจจะเป็นอะไรที่แบบว่าตกหลุมรักกันแบบว่าปุบปับก็ได้นะ Tower เนี่ยไม่ทันตั้งตัวไม่รู้เนื้อรู้ตัวเออคุณอาจจะแบบ ชอบเขาเออบังเอิญชอบ ชอบคนนี้แหละอยู่ดีๆก็ชอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรืออาจจะเป็นแบบว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยชอบแต่ตอนนี้ชอบเขา ก็ได้นะคะชอบแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวเออนะ ชาวราศีพิจิกนะคะเอ้ยมีเสน่ห์มากเลยนะเขาคนนั้นเป็นยังไง เขาคนนั้น Queen of Swords โอ้ย เขาค่อนข้างเป็นคนดุนะ ชาวพิจิกนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคุณจะเจอแบบ ราชินีดาบอะเออเป็นคนดุเป็นคนคำไหนคำนั้นเป็นคนชอบความจริง เป็นคนไม่ชอบโกหกนะ ไม่ชอบให้ใครโกหกนะคะถ้าคุณกำลังโกหกหรือว่ากำลังมีอะไรปิดบังเธออยู่หรือเขาอยู่เนี่ยเขาก็จะแบบว่าขวนขวายหาความจริง ขวนขวายหาคำตอบอะไรอย่างเงี้ย เออ ถ้าคุณไม่มีคำตอบให้เขาก็จะแบบอยากได้ อยากเค้นให้ได้ อยากให้คุณยอมรับให้ได้ นะคะ หรือว่าถ้ามีอะไรข้อสงสัยอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะแบบ ขวนขวายหาความจริงอะ ราชินีดาบ นะ คือเขาเป็นคนแบบรักใครรักจริง แต่ถ้าทำให้เขาผิดหวังเนี่ย เธอหรือเขาคนนั้นเนี่ยก็พร้อมที่จะตัดนะ นะคะ ชาวราศีพิจิกคุณเจอคนจริงนะ ราชินีดาบเนี่ยคนจริงนะ คนคนนี้แบบฆ่าได้หยามไม่ได้นะคะ อีโก้ก็มาแรงจัดเหมือนกันนะ เออ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่พูดจาแบบขวานผ่าซากด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ราชินีไม้เท้านะ ราชินีดาบ ราชินีไม้เท้า เป็นคนมีหน้าที่การงานดี เก่งในเรื่องของงาน นะคะ เก่งทั้งงานในบ้านงานนอกบ้าน งานในบ้านก็เนียบ งานนอกบ้านก็เก่งนะคะ friendly ได้ นะคะ บทที่จะแบบ friendly เข้ากับคนได้ง่าย ติดต่อปฏิสัมพันธ์ในเรื่องของการงานเธอ หรือว่าเขาคนนั้นของคุณก็ทำได้ดีมาก นะคะ มีความโดดเด่นในเรื่องของงานในบ้านและงานนอกบ้าน ปรับตัวได้ดี ปรับตัวได้เก่ง friendly เข้ากับคนได้ง่าย พูดคุยพบปะเจรจาสื่อสารอะไรได้ดี นะคะ เป็นคนแคล่วคล่องว่องไว นะคะ มีหน้าที่การงานที่ดี บางคนเป็นผู้บริหารผู้จัดการ นะคะ ซี อี โอ เจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการได้นะคะ หรือว่าคุณอาจจะเจอเจอชาวทั้งชาวธาตุไฟก็ได้ หรือว่าชาวธาตุลมด้วยก็ได้นะคะ ชาว ราศีพิจิกนะคะ อ่ะ Four of Cups แต่เขาก็เป็นคนค่อนข้างที่เอาแต่ใจตัวเองได้นะคะ Four of Cups เนี่ย เอาแต่ใจตัวเอง อยากให้คนเข้าใจ อยากให้คนเอาใจ อยากให้คน spoil อยากให้คนรู้ใจ เออ คุณอาจจะไม่รู้ใจเขา แต่เขาอยากให้คุณรู้ใจ นะคะ Four of Cups เนี่ยบางทีมันเอาแต่ใจตัวเองนะ คนคนนี้ เออ นะคะ บางทีแบบคุณอาจจะไม่รู้ว่าเขางอนเรื่องอะไร เขา เอ่อ มีเรื่องอะไรที่ อยากให้คุณ เอ่อ เอาอกเอาใจอย่างเงี้ย เออ นะคะ อาจจะไม่บอกตรงๆ อืม นะคะ อยากให้คุณรู้เอง อยากให้คุณคิดเอง อยากให้คุณคิดได้ประมาณนี้นะคะ Nine of Cups อ่า อาจจะเป็นคนที่แบบอวบท้วมก็ได้นะ นะคะ อวบท้วม หรือเป็นคนเจ้าเสน่ห์ เป็นคนชอบกินของอร่อย เออ หรือว่าแบบว่า ชอบแบบกินนั่นกินนี่กินของอร่อย หรือว่าชวนคุณไปกินนั่นกินนี้ เออ ไปกินอันนี้ไหม เออ เธอชอบอันนี้ไหม ฉันว่าอร่อยดีนะ เออ เธอชอบทานอันนี้ไหม อันนี้อร่อยดี เออ นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่รู้ว่า ร้านไหนน่าไป น่าอะไรสน น่าสนใจนะคะ ร้านไหนอร่อย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นคนชอบทาน นะ หรือว่าเป็นคนหุ่นหมี ผู้ชายหุ่นหมี หรือว่าผู้หญิงหุ่นอวบ อะไรอย่างงี้ก็ได้ นะ ชาวพิจิกนะคะ หรือว่า Nine of Cups หรือว่าบางคู่บางคนเนี่ยเป็น อยู่ในสถานะความรักความสัมพันธ์แบบว่าไม่จำกัดเพศอ่ะ เออ เพศเดียวกันหรือเพศหญิงเหมือนกัน เพศชายเหมือนกันอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ Nine of Cups นะ ความรักความสัมพันธ์ก็เป็นอะไรที่แบบว่าบางทีก็ย้อนแย้ง อืม นะ King Emperor นะคะ ชาวราศีพิจิกคุณอาจจะคบอยู่กับชาวต่างชาติก็ได้ กำลังมีความรักความสัมพันธ์อยู่กับ ชาวต่างชาติต่างประเทศนะคะ หรือบางคนแต่งงานกับชาวต่างชาติต่างประเทศก็ได้นะคะ เขาคนนั้นหรือว่าเธอคนนั้นของคุณนะเหมือนที่บอกนะคะ เป็นคนที่แบบว่า บางทีแบบอยากจะให้คุณเอาใจ อยากจะให้คุณรู้ว่าเขากำลังต้องการสิ่งใด แต่อาจจะไม่ได้พูดไม่ได้บอกของไม่ได้บอกกับคุณนะคะ เขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่แบบ ออกแบบหรือว่าขีดเส้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ให้กับคุณนะ เขาอยากที่จะเป็นคนที่ต้องการกุมบังเหียนในความรักความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ ออกไปในในลักษณะควบคุม control เออ แต่คุณอาจจะไม่ให้เขาควบคุมนะ ไม่ได้นะ เขาต้องการควบคุม control คุณนะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ส่วนคนที่มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะ เอ่อ เป็นตัวของตัวเอง แต่แฟนคุณก็แบบอยากให้คุณดูแลเอาใจใส่เขา อยากให้คุณ take care เขา อยากให้คุณทำ อาหารอะไรอร่อยๆให้เขากินอะไรอย่างเงี้ย อยากให้แบบว่าห่วงใยเขามากกว่านี้นั่นเองนะ ชาวราศีพิจิกนะคะ อยากให้คุณเอาใจ อยากให้คุณดูแลเอาใจใส่ ห่วงใย นะ ไหนดูสิคะว่าไพ่อยากจะ บอกอะไรในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณอยากจะแนะนำอะไร โอ้ย Wheel of Fortune เนี่ย ชาวราศีพิจิกนะคะ คนที่มีแฟนอยู่ทางไกลกันน่ะ เขามีโอกาสเดินทางมาหาคุณได้นะคะ ในเดือนนี้มีความไม่เข้าใจกันอะไรกันนะคะ ก็จะเปลี่ยนแปลงเป็นเข้าใจกัน จะปรับความเข้าใจกันได้ จะเปลี่ยนแปลงในลักษณะ จากหน้ามือเป็นหลังมือนะ เออ มีความ งอนกันอะไรกัน ไม่เข้าใจกัน พอได้ปรับความเข้าใจกันแล้วก็รักกันมากขึ้น คุณมีโอกาสได้ของขวัญชิ้นใหญ่มีมูลค่าจากแฟนจากคู่ครองคนรักคุณได้ด้วยนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ชาวพิจิก ก็ถือว่าเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ดี สำหรับคุณอีกเดือนหนึ่งนะคะ ถ้าคุณคิดว่าดวงชะตาความรักนี้เป็นดวงของคุณ คุณสามารถพิมพ์น้อมรับคำทำนายได้ สำหรับคลิปนี้หมอดาวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ